ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี นายชัยพรนิยมแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานเปิดการประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการ สัมมนาครั้งที่ สาม โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับ จุดตัดทางหลวงหมายเลข สี่สิบสอง กับทางหลวงหมายเลข สี่สามหกห้า แยกบานา และตัดถนนรามโกมุตเพื่อนำเสนอสรุปผลการศึกษาทั้งหมดของโครงการ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เกี่ยวกับการศึกษาโครงการจากทุกภาคส่วน เพื่อนำไปพิจารณาประกอบการศึกษาออกแบบรายละเอียดโครงการ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีนายคุณวุฒิสุนทรนนท์วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ ผู้จัดการโครงการกล่าวรายงาน ผู้แทนจากหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์ปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรธุรกิจเอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วมการประชุม โดยการจัดประชุมในครั้งนี้ บริษัทที่ปรึกษาโครงการได้นำเสนอสรุปผลการศึกษาโครงการ โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ สำหรับพื้นที่โครงการตั้งอยู่ในบริเวณทางหลวงหมายเลข สี่สิบสอง จุดตัดกับทางหลวงหมายเลข สี่สามหกห้า แยกบานา และตัดถนนรามโกมุตรวมระยะทาง สามจุดเจ็ดเก้าห้า กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สิบสอง หมู่บ้าน ในเขตพื้นที่ตำบลตะลุโบะ ตำบลบานา ตำบลตันหยงลูโละ อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี โดยมีรูปแบบการพัฒนาโครงการ แบ่งการดำเนินงานเป็น สอง ช่วง คือช่วงที่ หนึ่ง งานก่อสร้างสะพานต่างระดับข้ามจุดตัดถนนรามโกมุตและข้ามแยกบานา สะพานเดี่ยวฝั่งลงไปจังหวัดนราธิวาส โดยบริเวณจุดตัดถนนรามโกมุตและแยกบานาเป็นแบบสัญญาณไฟจราจร ช่วงที่ สอง การปรับปรุงถนนเชื่อมต่อกับถนนในช่วงที่ หนึ่ง และปรับปรุงถนนแบบ สอง ทิศทางสำหรับรถโดยสารขนาดเล็ก เชื่อมต่อกับถนนโดยรอบมัสยิดกรือเซะ พร้อมทั้งกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่สำคัญไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชน ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อมโดยรอบโครงการให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด นายคุณวุฒิสุนทรนนท์วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ ผู้จัดการโครงการเปิดเผยว่า กรมทางหลวงได้มีการเตรียมความพร้อมในการเตรียมเสนอของงบประมาณ เพื่อพัฒนาโครงการต่อไป โดยเนื่องจากโครงการนี้เข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ ก่อนการพัฒนาโครงการ เนื่องจากเพราะมีแหล่งโบราณสถานในระยะ หนึ่ง กิโลเมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ โดยจะยื่นเล่มรายงานให้คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ พิจารณารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือคชก.
คาดว่าใช้เวลา หก เดือน เพื่อแก้ปัญหาจุดตัดทางแยก เพิ่มความสะดวกรองรับปริมาณจราจรในอนาคต สอดรับกับโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยงบประมาณก่อสร้างครั้งนี้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
ที่เราเคยผ่านมาก็คือว่ารูปแบบที่ดีที่สุด นะครับครอบ